วันนี้เราก็จะได้ไปแจกของนำกันทุกคน นี่ทางน้องธิดาลิง และก็น้องธิดาเซ
พี่เปิดตู้ให้หนูหน่อย
เปิดแล้ว แม่เพิ่งเปิดแล้ว
น้องแก้วตาเนาะ
น้องแก้วตา น้องวาสนา
เพิ่นบ่ได้มานำเนาะ โดย มื้ออื่นเพิ่นเลยสนะ จะได้เจอกันซะ
สามสาวเซละนองนั่นนะ
สามสาวเซละนอง วันนี้เราจะไปบ้านไหนกัน
แกงลง
บ่ได้ไปมันอันยังคูณสี ยังคูณคูณเหรอ คูณสี ยังคูณสีนี่แหละ สีสีนี่แหละ
ตอนนี้เราอยู่ที่
เอา
เซละนองนะคะ
ของไปแจกให้ชาวบ้านทุกคนเนาะ
เมืองนอง เมืองนอง โอ้ย คัด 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 คัด
เอา
อะไร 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 เอาใหม่ เอาใหม่
อยู่เซละนองค่ะ
เมืองนอง โอ้โห สองรอบแล้วนะนี่
เอ้า
ตอนนี้เราอยู่ที่เซละนอง
เซละนองเป็นน้ำ
นั่งอยู่นำกันห้าคน นั่งอยู่นำกันห้าคน หากล้องตำกันอยู่พี่น้อง
นี่สิพี่
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
อันนี้อันพระนะคะ อันนี้ก็พระ อันนี้คือผู้ถือย่ามให้พระนะคะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ไปแจกของนะคะ
วันนี้จะไปแจกของกันค่ะ
เอา FC ที่อะไร
อันนี้ม้วนนี่จะเป็นของเขาจะไปแจกนะครับ แต่ว่ากระเป๋าผู้ว่าขึ้นนี่แจกบ่ได้เด้อ ใช้ละทางไป โอ้ย นายหัวพระสององค์เนี่ย เฮียนซานบ้านซอง วันนี้เรามีผู้นำทางนะครับ น้องธิดาเซลานอง
น้ำเซลานอง
โอ้ ถึงแล้ว น้ำเซลานอง
กว่าเงิน
ไอ้หอบความ เฮ้ย เฮ้ย
เมื่อใดสิขอละ ดนละเด้แต่อ้ายเที่ยวมาที่
โอ้ ครับ เจ้าของเพลง ผลงานเพลงถือกล้องกระดาษโอ้ กับของปรารถนาสิ่งใด
แต่น้องถูกมองเสียหาย อีพ่ออีแม่เพิ่นก็ถามว่าอ้ายสิขอแต่งมื้อใด คำตอบผัดอยู่นำอ้าย น้องได้แค่ทำใจรอ เป็นตาน้องคิด
เออ ผู้บ่าว
ได้บ่นอสมฮักบ่อ้าย
ครับ
คนแห่งตาเหนือใจ ว่าอ้ายหลายใจคักน้อง
คักขนาดบ้านนี้ซาเล้ง
ถ้าเป็นจังซั่นอีหลี ถอนตัวทันทีถือว่าบ่คุ้มค่ารอ ก็อ้ายเป็นตัวละน้อง จีบแล้วบ่ขอ ไม่รู้จะรอทำไม
ว่าแต่ผู้บ่าวพ่อผู้สาว
จะขอ ก็รีบขอ จะไม่รอแล้วนะคนที่ เชื่อมันอายมาหลายปี เวลาหรือยังพี่ชา
อ้าวผู้สา ว
ย น้องบ่ได้กดดัน
สาวสาวนักเรียน
แต่คนหลอกก็เจ้าบ่อือดอกอาย ระวังเด้อสิเสียใจถ้าหากมือใดพ่อคนหากิน ผู้หญิงดีแห่งนี้หน่อย ปอดอ้อยซอยคือน้องแห่งหา
เอา หมวกคือกันแต่วะฮะ
ยา คนที่ใจแน่นหนัก อายอย่าทำ
เอาขายเบิ่งกันนะ
หอมแดงกระเทียมมาแล้วเด้อหอมแดงกระเทียม
จะขอ จะไม่รอแล้วนะ เชื่อมันอายมาหลายปี เวลาหรือยังพี่ น้องบ่ได้ แต่คนหลอกก็เจ้าบ่อือดอกอาย ระวังเด้อสิเสียใจถ้าหากเมื่อใดพ่อคนหากิน ผู้หญิงดีแห่งนี้หน่อย ปอดไอ้ไส้คือน้องแห่งหายา คนที่ใจแน่นหนัก อายอย่าทำให้เขาต้องท้อ เรื่องที่เอาจังไง ว่าออกไปว่าจะให้เลิกหรือรอ ถ้ารักจริงให้รีบขอ หรือจะให้รอถึงพ่อตอนไหน ถ้ารักจริงให้รีบขอ
น้ำดื่ม วาลีทิพย์
หรือจะให้รอถึงพ่อตอนไหน
ดื่มทันที อะไร ทำไม
ต้ม3 โลเลย มาเด้อมาเด้อเรียกเขามาเรียกเขามา
โอ
หอมแด้งกระเทียมมาแล้วเด้อมักส้ม3 โลเลย
สิ่งยังต้องมาหาขายของบ่
หอมแดงกระเทียมมาแล้วเด้อมักส้ม3 โลเลย
โอ้ยเบิ่งทางขึ้นมาครับ
หอมแดงกระเทียมหอมแดงกระเทียมผสม3 โลเลยผสม3 โลเลย หอมแดงกระเทียมเด้อผสม3 โลเลยหอมแดงกระเทียมมาแล้วเด้อผสม3 โลเลยขนมถุงละ50 บาทเด้อ
เมืองทางไปพี่น้องเอ้ย เมืองทางไปครับพี่น้องครับ
หอมแดงกระเทียมมาแล้ว ตูหอมแดงกระเทียมมาแล้วเด้อผสม3 โลเลย
โอ้ยสิบ่ได้สูบรถบ่เนาะ ย่างได้สูบรถอยู่ดอก เขาซื้อรถสูบคันใหญ่เนาะ
บ่กล้ามีแฟนนำบ้านเขาดอก เพราะยังถูกหลอกด้วยความจนทนสู้ลำพัง บ่กล้ากระโดด ถ้าใครมาเดินร่วมทาง แค่ตัวเองยังอดบางครั้ง ทนเหงาเอาก่อนเด้อใจ ร้านข้าวมันไก่ปากซอยเจ้า โอ้ย ซื้อรถสูงคันใหญ่เถอะบาด
ยังหมดแล้ว
ชีวิตลำพังที่ขาดคนข้างๆดูแล แต่อย่างน้อยยังมีฮักแท้ จากพ่อแม่ที่รออยู่บ้าน ยังมีอีกนะ ข้างหน้ายังมีอีก เหลืออีกเยอะ ครับ ครับ
โอ้
จิบเบียร์บางๆ นั่งชิวๆ เดือนออก สองร้อยของเก่าบ้านนอก เหลือจากนั้น เปิดโฟนข้างเวรเล่นยังเบาเบา บ่กล้าไปใส่ไผดอกนา ไอ้ตัวบ่มีไผ
บรรยากาศครับ พี่น้องเพิ่นมาทาง